สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี คนรักพระสมเด็จ อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกเลยนะครับ บูชาองค์ละ สามร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ พี่พี เอฟ ซี ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ทางร้านนะครับ มีพระสมเด็จ กุวัดบางขุนพรหมนะครับ เป็นขุนพรหมกุเก่านะครับ เป็นยุคต้นนะครับ ก่อนแตกกุนะครับ พระชุดนี้นะครับ ได้มาจาก นะครับ พระชุดนี้นะครับ ได้มาจาก บ้านลูกค้านะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นสมเด็จกุเก่า นะครับ เป็น ก่อนแตกกุปี สองพันห้าร้อย นะครับ องค์นี้เป็นกุเก่าเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ นี่เก่ามากนะครับ พี่ๆเก่ามากเลยนะครับ บอกได้เลยครับ รับประกันเลยนะครับ ว่าเก่ามากๆเลยนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย เก่าสุดๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ นี่เก่ามากๆนะครับ ครับนี่ โอ้โหบอกเลยครับว่าเก่าสุดๆเลยครับ เอฟ ซี ครับ เบอร์หนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ นะ เบอร์หนึ่งเลยนะครับ ไม่มีตายางวัดนะครับ เพราะว่าเป็นพระแตกกุชุดแรกเลยนะครับ เป็นพระแตกกุชุดแรกเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ วัดบางขุนพรหมนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าพิมพ์ลุงพุทธนะครับ แบบนี้ นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ พี่ๆท่านใดที่ อยากได้พระสมเด็จไว้ขึ้นคอสักหนึ่งองค์แบบว่าคล้องแล้วสบายใจแบบว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเก๊เลยนะครับ องค์นี้นะครับ ผมบอกเลยเลยครับ แท้แน่นอนนะครับนะ แท้แน่นอนครับ ความเก่าอายุเนื้อพระนี่ นะครับ สามารถตรวจเช็คได้เลยนะครับ เก่ามากๆนะครับ นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ บูชา แบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะ องค์ละสามร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้ชมไปทีละองค์นะครับ ถัดมาองค์นี้เบอร์สองนะครับ นี่ครับ องค์นี้เบอร์สองนะครับ นี่ครับไขขึ้นทั้งองค์นะครับ นี่ครับเบอร์สองนะครับตรงนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับเบอร์สองนะครับตรงนี้นะครับจดไว้เลยนะครับ เตรียมปากกากระดาษให้พร้อมนะครับจดเลยนะครับสนใจองค์ไหนนะครับ นี่ครับ เบอร์สองนะครับถัดมาเบอร์สามนะครับ นี่ครับเบอร์สามนะครับ สวยมากนะครับเป็นสมเด็จกุเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ นะครับแต่กุชุดแรกนะครับ นะครับเป็นสมเด็จวัดบางขุนพรหมแตกกุชุดแรกนะครับ เบอร์สามนะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาเบอร์สี่นะครับ นี่ครับ ชอบองค์ไหนนะครับโทรมาได้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์สี่นะครับ นี่ครับองค์ที่สี่นะครับ แต่กูชุดแรกเลยนะครับ เบอร์สี่ครับองค์นี้ครับ ถัดมาเบอร์ห้านะครับ นี่ครับเบอร์ห้านะครับ สุดๆเลยนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับเบอร์ห้านะครับ นี่นะครับเบอร์ห้านะครับ ถัดมานะครับเบอร์หกนะครับ นี่ครับเบอร์หกครับตรงนี้ สมเด็จพิมพ์ใหญ่กุวัดบางขุนพรหม กุเก่า นะครับเบอร์หกนะครับองค์นี้เบอร์หกนะครับ แบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับองค์ละสามร้อยนะครับส่งฟรีนะครับ นะครับให้เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับนะบริการให้อย่างดีเลยนะครับ พระทุกองค์เนี่ยแพ็คอย่างดีเลยนะครับห่อบับเบิ้ลแพ็คกันกระแทกอย่างดีนะครับส่งด่วนนะครับ อย่างดีเลยนะครับห่ออย่างดีเลยนะครับไม่ต้องกลัวการพระแตกหักชำรุดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับห่ออย่างดีเลยนะครับ นี่ครับเบอร์หกนะครับ ถัดมาเบอร์เจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จกุเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ ดูครับเก่าสุดๆครับ นะครับ นะครับมีคราบตั้งอิ้วคราบกุโอ้โห บอกได้เลยครับพี่ๆเพื่อนๆครับเก่ามากเลยครับ นะครับเบอร์ที่เจ็ดนะครับ ถัดมาเบอร์ที่แปดนะครับ เนี่ยครับเบอร์ที่แปดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นะครับ พุทธคุณของพระสมเด็จโตนีนะครับ บอกได้เลยครับว่าเป็นพุทธคุณที่ครบทุกด้านนะครับสมเด็จโตนีมีพุทธคุณครบทุกด้านเลยนะครับ เด่นไปทั้งเรื่องมหาอำนาจนะครับคงกระพันชาตรีนะครับ นะครับ พระสมเด็จโตนะครับ เบอร์เก้านะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เบอร์เก้านะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับเบอร์เก้านะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับองค์นี้เบอร์เก้านะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้โหเก่าสุดๆนะครับเบอร์เก้านะครับ มาถัดมาเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับตรงนี้นะครับ อืมองค์นี้มีรอยบิ่นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับนี่เผื่อมีท่านใดชอบนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนองค์ให้ดีกว่าแป๊บนึงนะครับ อ่ะ อย่างเบอร์สิบเอาใหม่นะครับเบอร์สิบเอาใหม่เบอร์สิบเอาองค์นี้นะครับ นะครับเบอร์สิบเอาองค์นี้นะครับเบอร์สิบ นี่ครับเบอร์สิบองค์นี้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สุดยอดครับเก่ามากๆครับ เอฟ ซี ครับ นะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ แคปหน้าจอส่งไลน์มาได้เลยนะครับหรือโทรไว้จดเบอร์ไว้โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ องค์นี้เบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ดองค์นี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับ นี่โอ้โหสุดๆเลยครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสองนะครับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จ วัดบางขุนพรหมกุเก่า นะครับชุดแรกเลยนะครับ เป็นแตกกุชุดแรกนะครับ นี่โอ้โห สุดๆเลยครับโอ้โหเก่าจัดเลยครับพี่พี เอฟ ซี นะครับ สุดๆเลยครับเก่ามากเลยครับ บางขุนพรหมเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่มีคาบไขคาบกุนะครับวัดบางขุนพรหมเนี่ยมีเสน่ห์ นะครับ เนี่ยครับดูครับ เบอร์สิบสามนะครับองค์นี้นะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ มีเสน่ห์นะครับวัดบางขุนพรหมเนี่ย นะครับเป็นช่วงบั้นปลายของ พระสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จโตนี่ตอน ท่านนี่ สร้างพศสองพันสี่ร้อย แปดนะครับ สร้างปีสองสี่ศูนย์แปดนะครับบางขุนพรหมนะครับ ถัดมาครับ เบอร์สิบห้าครับ ไอเบอร์สิบสี่นะครับ นะครับอ่าให้ดูเบอร์สิบสี่เมื่อกี้เบอร์ สิบสามอ่ะเบอร์สิบสามนะครับเมื่อกี้ให้ดูอ่ะเบอร์นี้เบอร์สิบสามนะครับ เก่ามากๆเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับเบอร์สิบสามนะครับตรงนี้นะครับ นะครับถัดมาเบอร์สิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่นะครับ สุดๆเลยครับความเก่านี่ครับพี่ๆครับ นะครับเบอร์สิบสี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่สุดยอดนะครับ นะครับถัดมาเบอร์สิบห้านะครับ นี่ครับพี่ๆดูครับ เบอร์สิบห้านะครับตรงนี้นะครับ นะครับเบอร์สิบห้านะครับ นี่ครับเบอร์สิบห้านะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาเบอร์สิบหกนะครับ นะครับเบอร์สิบหกนะครับตรงนี้สวยมากครับ คาบว่านคาบตังอิ้วขึ้นนะครับแล้วแห้ง ดูครับ เบอร์สิบเอ้ยเบอร์สิบหกนะองค์นี้เบอร์สิบหกนะครับ พูดผิดนะครับองค์นี้เบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับเบอร์สิบหกนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาเลขสิบเจ็ดนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เลขสิบเจ็ดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ถัดมานะครับเบอร์สิบแปดนะครับ นี่พี่ๆครับเป็นสมเด็จวัดบางขุนพรหมกุเก่า นะครับแต่กุชุดแรกนะครับ เบอร์สิบ สิบแปดนะครับตรงนี้เบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับเบอร์สิบแปดนะครับ ถัดมาเบอร์สิบเก้านะครับ นะครับเบอร์สิบเก้านะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเบอร์สิบเก้านะครับ ถัดมานะครับเบอร์ยี่สิบนะครับ อ่านะครับเก่าสวยทุกองค์นะครับ นะครับ นะครับเก่าสวยทุกองค์นะครับรับประกันแท้นะครับ โอ้โหนะครับราคาไหนราคานั้นนะครับสามร้อยพร้อมส่งเลยนะครับ แบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ เป็นชุดแรกครับสมเด็จกุเก่านะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ นะครับเลขยี่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายแพงนะครับ ขายถูกๆก็ได้นะครับ ที่เขาขายแพงนี่เพราะว่าเขาแบบว่า ต้องการเยอะนะครับต้องการเงินเยอะอย่างส่วนผมนี่คือ อยู่ด้วยกันมานานนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ อุดหนุนกันมานะครับในระยะเวลาหลายปีนะครับก็ นะครับแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับ นะราคา ชาวบ้านนะครับ นี่ครับเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังอะไรขนาดนั้นนะครับที่ว่าจะมาเช่ากันแพงๆนะครับ นี่ครับนี่เบอร์ที่ยี่สิบสองนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับใครปิดก่อนเลยนะได้ก่อนเลยนะครับมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ นะครับมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับใครรับชมก่อนนะครับ ถัดมาเลขยี่สิบสามนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเลขยี่สิบสามนะครับ องค์นี้เป็นเลขยี่สิบสามครับบางขุนพรหมกุเก่า นะครับแต่กุยุคต้นชุดแรกเลยนะถือว่าเป็น ยุคแต่กุชุดแรกเลยครับไม่มีตายางวัดนะครับเป็นกุเก่านะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยถึงจะมีตายางวัดนะครับรุ่นใหม่นี่ปีสองพันห้าร้อยนะครับ แต่เป็นพระที่สมเด็จโตสร้างเหมือนกันนะครับนะ นะครับทางวัดนี่เปิดกุอย่างเป็นทางการปีสองพันห้าร้อยนะครับ นะครับก่อนที่จะมาสองพันห้าร้อยนี่นะครับโอ้โหมีการ ตกพระนะครับกันเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับตั้งแต่สมัยสมเด็จโตท่านเสียมรณภาพใหม่ๆเลยนะก็มีการ อ่า ก็เรียกว่ามีการลักพระในเจดีย์มาตลอดนะครับ พระสร้าง แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับเยอะมากนะครับสำหรับวัดบางขุนพรหมนะครับ นะ เยอะมากนะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบห้านะครับ เนี่ยเป็นแต่กุชุดแรกๆเลยนะครับ โหสวยจริงๆครับ ดูครับสวยมากครับ โอ้โหดูครับ สุดเลยครับเก่ามากครับ นี่ครับ เบอร์ยี่สิบห้านะครับ ถัดมาครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ นี่ครับสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับบางขุนพรหม เบอร์ยี่สิบหกนะครับองค์นี้เบอร์ยี่สิบหกนะครับ เอฟ ซี ครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับจดไว้เลยครับ พระแต่ละองค์นะครับมีมนต์เสน่ห์มีความสวยที่แตกต่างกันไปครับบางองค์บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะครับ นะถ้าพี่ๆอกคนไหนที่ว่าดูแล้ว ถูกโฉลกเบอร์นั้นเบอร์นี้นะครับเลขหมายเลขไหนนะครับ สามารถโทรมาปิดกันได้เลยนะครับ นะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบแปดนะครับนี่เบอร์ยี่สิบแปดครับดูครับ สุดๆสวยๆเลยครับ เอฟ ซี นะครับเบอร์ยี่สิบแปดครับ นะครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นะครับเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ถัดมาเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ นะครับนี่องค์นี้นะครับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับ นะครับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบนะครับ นะครับเบอร์สามสิบครับตรงนี้ครับ ดูครับ เบอร์สามสิบนะครับเบอร์สามสิบนะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนะครับ เบอร์สามสิบเอ็ดนะครับตรงนี้นะครับ สมเด็จกุเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับ แบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับองค์ละสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับพรุ่งนี้เลยนะครับ ถัดมาเบอร์สามสองนะครับ นะครับเบอร์สามสองนะครับ ดูครับเก่าสุดๆนะครับ นะครับไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับเรื่องความเก่านี่ครับ เก่ามากนะครับดูครับแต่ละองค์นี่ครับ เบอร์สามสามนะครับองค์นี้นะครับเบอร์สามสิบสามนะครับ ดูครับความเก่านี่โอ้โหสุดๆเลยครับ นะครับเบอร์สามสามนะครับนะถัดมาเบอร์สามสิบสี่นะครับ ดูครับความเก่า สุดยอดนะครับพระสมเด็จเก่ามากครับ นี่ครับ นี่ครับ เบอร์สามสิบสี่นะครับตรงนี้นะครับ ถัดมาเบอร์สามสิบห้านะครับ เบอร์สามสิบห้านะครับตรงนี้นะครับ อ่านะครับสุดท้ายนะครับเบอร์สามสิบหกนะครับ โอ้โหสวยมากครับ นี่ครับเบอร์สามหกนะครับโอ้โหสวยมากครับอ่ะพี่ๆเพื่อนๆเล็งองค์ไหนไว้นะครับเบอร์สามหกนี่มีบิ่นนิดนึงนะเป็นกุเก่าธรรมชาติครับ ธรรมชาติของพระเก่าครับต้องมีการเขาเรียกว่า มีผุมีกร่อน นะครับเล็กน้อย นะครับธรรมชาติพระเก่าครับ ถ้าคนเล่นพระเก่าจะรู้ครับพระสมเด็จเป็นพระเนื้อผงแตกง่ายครับ นะครับยิ่งเก่ายิ่งดีครับ นะครับอ่ะ นะครับ แบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับ แบ่งปันนะครับ พี่ๆเพื่อนๆ FC ครับวันนี้นะครับ บูชานะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เล่นพระสมเด็จด้วยกันนะครับ ได้เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าพี่ๆ FC คงจะชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ